ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอสลับขีดผืนนี้งานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสินค้า handmade ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งผืนแบบนี้สามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะหนึ่งผืนแบบนี้สามารถนำไปตัดกระโปรงค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะออกแบบมีช่างที่สามารถตัดกางเกง คุณลูกค้าก็สามารถให้ช่างนะคะ ตัดกางเกงได้เลยค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอสลับขีดคุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยนะคะ งานผ้าไทยทอมือนะคะ งานผ้าฝ้ายนะคะ ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย เนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย ถ้าคุณลูกค้าได้ผ้าไปแล้วนะคะ คุณลูกค้ารีดให้เรียบค่ะ จากนั้นอัดผ้ากาวค่ะ อัดผ้ากาวแล้วก็วาง pattern ตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้านะคะจะตัดนะคะเป็นรูปแบบของกระโปรง จะตัดเป็นรูปแบบของผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำไปออกแบบเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอผืนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นงานผลิตภัณฑ์สินค้า handmade แบบนี้ คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะนะคะผ้าคลุมไหล่ผ้าฝ้ายทอมือแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย คุณลูกค้าชอบผืนไหน อยากได้สีม่วงดอกมะเขือ อยากได้สีชมพู อยากได้สีส้มนะคะ หรือว่าอยากได้สีน้ำตาล คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ จัดโปรสุดพิเศษให้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่สลับขีดคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าฝ้าย handmade งานผ้าไทยทอมือ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ปกติอะผืนนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าเป็นเป็นงานผ้าทอมัดหมี่สลับขีดเนาะ แต่วันนี้คุณลูกค้าขารุ่นนี้ทอแค่สองตะกอเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าบางเบาสวยใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สีขาวดำเนาะสีขาวดำสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขาม ไม่ว่าจะเป็นสีนะคะผืนผืนนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นนะคะอ่าม่วงนะคะ ทอสลับใช่ไหมเนื้อม่วงน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะชอบเป็นสีส้มคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะ แล้วก็จะเป็นชมพูนะคะ แล้วก็จะมีสีม่วงดอกมะเขือด้วย คุณลูกค้าสามารถเลือกรับได้เลยหนึ่งผืนแถมฟรีแถมฟรีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับ